วันนี้สั่งเดลิเวอรี่มาให้เด็กๆนะคะ ทุกคนมีไก่ KFC นะจ๊ะ มีวิงแซ่บ แล้วก็มีไก่ป๊อป แล้วก็นักเก็ตจ้า แล้วก็นี่ค่ะ ก็ข้าวยำไก่แซ่บนะคะ สั่งให้เด็กบอกว่าไม่เผ็ด แต่ทำไมสีแดงแดงมากเลยค่ะ ผักก็ไม่ได้ใส่ให้ ไม่ได้บอกว่าไม่ใส่ผักนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันจ้าทุกคน เด็กบอกเผ็ดก็ต้องกินค่ะ เพราะว่าสั่งมาแล้ว ถ้าไม่กิน ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าต้องกินจ้า ดูสิแต่ละกล่องบอกไม่เผ็ดนะคะ แต่ทำไมมาแบบนี้ แต่อย่างอื่นเด็กๆก็ทานได้หมดค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ มาทานค่ะเด็กๆจ้า มาจ้า มากินไก่วิงแซ่บกันนะจ๊ะ วันนี้เมนูเด็กชอบอีกแล้วค่ะ ไก่ KFC นะคะ